ท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสาร สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในยูเครนก็จะต้องมีการนำมาเสนอกันเป็นประจำทุกวัน หัวข้อแรกสำหรับในวันนี้ครับที่ต้องคุยกัน ก็ยังคงเป็นประเด็นดราม่าเกี่ยวกับการจัดส่งรถถัง Leopard สอง ไปแก่ยูเครนครับ ซึ่งในเรื่องนี้ครับมันจะมีการแบ่งเป็นสองกรณีด้วยกัน หนึ่ง ก็คือคำร้องขอที่มาจากต่างประเทศ ยกตัวอย่างนะครับ เช่นประเทศโปแลนด์ ฟินแลนด์ ที่มีการร้องขอว่าจะต้องมีการส่งรถถัง Leopard สอง ให้แก่ยูเครน ถึงแม้ว่ารัฐบาลของโปแลนด์หรือรัฐบาลของฟินแลนด์นั้นจะมีการอนุญาตให้ส่งออกไปให้แก่ยูเครนได้ก็ตามแต่ แต่ถ้าดูเรื่องของกฎหมายการควบคุมอาวุธเนี่ยนะครับ โปแลนด์และฟินแลนด์จะต้องทำการขออนุญาตอย่างเป็นทางการจากต้นสังกัดก็คือเยอรมนี หากว่าเยอรมนีมีการอนุญาต ก็จะทำให้ทั้งฟินแลนด์และโปแลนด์รวมถึงชาติอื่นๆ ที่มีความประสงค์จะจัดส่งรถถัง Leopard ให้แก่ยูเครน ก็จะเป็นไปได้ แต่ว่าเรื่องราวดังกล่าวมันก็กลายเป็นประเด็นดราม่ากันมาอย่างยาวนาน นี่ก็ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองก็คือว่าการจัดส่งรถถัง Leopard รุ่นที่หนึ่งหรือรุ่นที่สองที่มาจากคลังแสงเยอรมนี ในประเด็นที่สองเยอรมนีก็ยังไม่ได้แสดงความประสงค์ที่จะจัดส่งรถถัง Leopard ให้แก่ยูเครนในห้วงเวลานี้ เขาเพียงแต่พูดว่าจะต้องมีการไปดูก่อนว่าความพร้อมของรถถังในคลังแสงเนี่ยมันมีความพร้อมที่จะจะส่งหรือไม่ แล้วเขาก็บอกว่ามันต้องใช้เวลาในการซ่อมบำรุงกันอีกนานหลายเดือนกว่าจะมีการจัดส่งให้ได้ แต่ในประเด็นที่หนึ่งก็คือว่าชาติสมาชิกนาโต้ครับ แล้วก็บางชาติเนี่ยที่ไม่ใช่นาโต้ที่แสดงความประสงค์จะส่งรถถังให้แก่ยูเครน เขาน่าจะมีความพร้อมกว่าเยอรมนี แต่มันติดขัดที่เยอรมนี รัฐบาลเยอรมนีเนี่ยก็ถือว่ามามุกใหม่ หลังจากที่ถูกกดดันจากโปแลนด์เป็นอย่างมาก แล้วก็ชาติอื่นๆ ที่เป็นทั้งนาโต้และไม่ใช่นาโต้ แรงกดดันต่างๆก็กระพือมาหาเยอรมนี แต่ว่าตอนนี้ครับเยอรมนีก็ต้องการที่จะสวนกลับไปยังประเทศเหล่านั้นบ้าง ยกตัวอย่างมีโปแลนด์ครับ ตอนนี้กลับกลายเป็นว่าเยอรมนีจะไม่ห้ามนะครับ หากว่าโปแลนด์จะส่งเอาเลย คุณอยากส่งคุณส่งได้เลยครับ เยอรมนีบอกว่าเขายินดี เขารู้ว่ารถถังนั้นมันมีความจำเป็นต่อยูเครนมากน้อยสักเพียงใด ต่อไปนี้เขาจะไม่ห้าม คำพูดนี้ก็มาจากรัฐมนตรีการต่างประเทศเยอรมนีครับแอนนาลีนา แบร์บ็อก เธอได้กล่าวกับสถานีโทรทัศน์ฝรั่งเศส แอล ซี ไอ ในช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมา คำถามนี้มักจะมีการถูกถามบ่อย แต่เธอก็บอกว่าไม่ต้องถามแล้วครับ เธอขอพูดเองเลยว่าต่อไปนี้ครับ รัฐบาลเบอร์ลินเนี่ยจะไม่ขวาง ต้องการจะทำการจัดส่งรถถัง Leopard ไปให้แก่ยูเครนก็เชิญครับ ซึ่งเธอก็กล่าวในการให้สัมภาษณ์ครับ ระหว่างการประชุมรัฐมนตรีฝรั่งเศส เยอรมนี ในโอกาสครบรอบ หกสิบ ปีของสนธิสัญญาเอลิเซ่ มันก็เลยทำให้ผู้สัมภาษณ์นะครับ ขอให้เธอเนี่ยชี้แจงความหมายออกมาว่าเอ๊ะ จะไม่ห้ามโปแลนด์แล้วใช่ไหม ในการที่จะส่งรถถังไปแก่ยูเครน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเยอรมันก็บอกว่าคุณน่าจะเข้าใจถูกต้องแล้วครับ ซึ่งจริงๆแล้วครับ รัฐบาลเบอร์ลินเนี่ยนะฮะเขามีกฎที่เรียกว่า End Use Control ซึ่งแบร์บ็อกก็กล่าวถึงความลังเลของรัฐบาลเบอร์ลินนะครับที่จะส่งรถถังเข้าไปยังยูเครน ตามกฎหมายพื้นฐานของเยอรมนีก็คือว่า อาวุธที่มีไว้สำหรับเพื่อการสงคราม อาจจะมีการถูกผลิตขนส่งและจำหน่ายได้ก็ต่อเมื่อได้รับการอนุญาตจากรัฐบาลกลางเท่านั้น และภายใต้กฎหมายการควบคุมอาวุธสงคราม รัฐบาลเบอร์ลินจะต้องยินยอมให้มีการส่งมอบอาวุธที่มีการผลิตในเยอรมันไปยังประเทศที่มีสงคราม ถ้าดูตามเนื้อหาผู้มีอำนาจก็คือนายกรัฐมนตรีโอลาฟโซต้องยินยอม และการตัดสินใจขั้นสุดท้ายนั้นขึ้นอยู่กับกฎหมายของเยอรมนี หลังจากที่รัฐบาลเบอร์ลินนั้นถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักมากครับจากพันธมิตรแนวร่วม และก็อีกหลายๆชาตินะครับที่กำลังดูท่าทีของการจัดส่งรถถัง Leopard สอง นี่ก็ถือว่าเป็นท่าทีล่าสุดครับ ที่ได้มีการลั่นออกมา แต่ว่าทีนี้นะครับการจัดส่งรถถังหรือว่าอาวุธหนักไปให้แก่ยูเครน ซึ่งแน่นอนนะครับรัสเซียเนี่ยคงจะไม่ปลื้มเท่าไหร่ รัสเซียก็มักจะมีการออกมาข่มขู่อยู่เหมือนเดิมนะครับบอกว่าการจัดส่งอาวุธหนักแบบนี้ มันจะนำมาซึ่งหายนะของโลกและมวลมนุษยชาติครับ นักการเมืองรัสเซียรายหนึ่งนะครับได้มีการเตือนเหล่าบรรดาชาติอื่นๆนะครับที่ต้องการส่งอาวุธต่างๆให้แก่ยูเครนเนี่ยนะฮะเขาบอกว่ามันจะนำมาสู่หายนะทั้งโลกครับคำพูดนี้ก็มาจากนายโวโรดินครับประธานสภาดูมาก็ถือว่าเป็นสภาล่างของรัสเซียครับ มีการออกมาเขียนในช่องทางเทเลแกรมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา คือเขาต้องการจะสื่อไปถึงชาติที่ต้องการส่งอาวุธให้แก่ยูเครนนะครับ เขากำลังบอกว่าส่งเมื่อไหร่ รัสเซียก็จะมีการปรับใช้อาวุธที่มันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เขาได้แสดงความคิดเห็นนะครับ หลังจากที่เหล่าบรรดา ห้าสิบ ชาติพันธมิตรเนี่ยนะครับ มีการมาประชุมที่ฐานทัพอากาศแรมสไตน์ในประเทศเยอรมนี ก็คือการหารือช่วยเหลือทางทหารเพิ่มเติมให้แก่ยูเครน โวโรดินได้มีการเรียกร้องให้สภายุโรปต้องตระหนักนะครับ บอกว่าพวกคุณเนี่ยต้องรับผิดชอบต่อมนุษยชาติ เพราะว่าการตัดสินใจของพวกคุณนั้นจะนำไปสู่สงครามที่น่าสะพรึงกลัวครับ นี่ก็เป็นคำขู่นะครับที่รัสเซียมีการเปรยออกมา คำพูดแบบนี้นะครับมันออกมาจากปากนักการเมือง หรือแวดวงคนดังในรัสเซียค่อนข้างจะเยอะครับ มีการออกมาเตือน ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับ ที่มีการเข้ามาสนับสนุนช่องของเราครับ ด้วยการสมัครเป็นสมาชิกรายเดือนครับ หลังจากที่มีการสมัครเป็นสมาชิกแล้วครับ ก็จะยังไม่มีการจัดเก็บเงินค่าสมัครสมาชิก แต่ว่าหลังจากนั้นประมาณหนึ่งเดือน ก็จะมีการเก็บค่าสมาชิกเป็นเงิน สามสิบห้า บาทครับสำหรับผู้ที่สมัครเป็นสมาชิกเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะมีการได้รับเครื่องหมายเป็นพิเศษจากทางช่องของเราครับ ทุกครั้งครับที่ท่านมีการเข้ามาคอมเมนต์ในช่องนี้ครับ มันจะมีการปรากฏสัญลักษณ์ครับ บริเวณด้านท้ายของชื่อท่าน มันค่อนข้างที่จะโดดเด่น สัญลักษณ์แบบนี้ครับ มันจะมีการปรับเปลี่ยนไปในช่วงทุกเดือนจนถึงปีครับ ว่าท่านนั้นเป็นสมาชิกที่มีการเหนียวแน่นกับช่องเราได้มากน้อยสักเพียงใด